สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ออมชมพูกันค่ะสำหรับคนที่ชอบไม้สีชมพูนะคะ อยากมีเยอะๆเต็มบ้าน เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์กันเลยนะคะ ว่าทำยังไง สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ออมชมพูนะคะ แล้วก็ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือวิธีการ ตัดเอาไปชำนะคะ วิธีการชำค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์ด้วยวิธีการชำออมชมพูนะคะ วิธีนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้กับเงินไหลมาแล้วก็พวกพลูด่างต่างๆนะคะ ที่เป็นลักษณะเป็นไม้เลื้อยนะคะแล้วก็มี ปล้องที่ข้อใบอะค่ะ ทุกคน เขาจะมีรากออกมา เราสามารถตัดเอาไปชำได้เลยนะคะ ป๊อปก็จะเลื่อนให้ดูนะคะ มีดที่เราใช้ตัดก็จะต้องเป็นมีดที่คมหน่อยนะคะทุกคน นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ตรงแผลที่ตอเขาเนี่ยเราก็จะทาด้วยปูนแดงค่ะ เราจะทาปูนแดงเพื่อที่จะได้ทำให้แผลเขาแห้งเร็วๆนะคะ แล้วตอเขาก็จะไม่เน่าด้วยค่ะ ปูนแดงก็จะ กันเชื้อรานะคะ ทุกคนเวลาที่ เรา รดน้ำไปโดนแผลเขาเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นแม่เขาเนี่ยเราจะไม่รดน้ำทางด้านบน แต่ว่าเราจะเลาะน้ำข้างล่างนะคะ ก็คือจะให้เขาดูด น้ำจากข้างล่างขึ้นไป เพราะถ้าเกิดว่าเราไปรดน้ำข้างบนกระถางเนี่ย จะทำให้ไปโดนแผลเขานะคะ เดี๋ยว ต้นแม่เขานี่จะเน่าได้นะคะ ทุกคน ป๊อปก็จะเอาไปวางไว้ตรงด้านนู้นก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดู นี่ มาดูที่เราตัดมา กิ่งที่เราตัดมานะคะทุกคนจาก ใบนะคะ1ใบก็คือจะได้1ต้นเรามาชำนะคะ1 2 3 4ได้ทั้งหมด4นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขายังอ่อนเกินไปป๊อปก็เลยจะตัดตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้ก็ปล่อยเขาไว้ติดคู่กันกับอันนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้อ่อนเกินไปรากยังไม่ทันออก เราชำมัน จะเสี่ยงอะค่ะ เสี่ยงที่เขาจะไม่รอดนะคะทุกคน เราก็ตัดลงมาประมาณ1นิ้ว เนี่ยค่ะ แบบนี้ เวลาทุกคนใช้มีดก็ระวังด้วยนะคะ มีดมีความคมแล้วก็เป็นอันตราย เวลาเราใช้เนี่ยเราก็ต้องระวัง ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด4ชิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเราได้ ตัดได้มา4ท่อนแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องทาปูนแดงให้เขาด้วย ทาปูนแดงไปเลย เนี่ยค่ะ ตรงไหนที่เป็นรอยที่เราตัดอะค่ะ ให้เราทาปูนแดง ให้ครบทุกจุดเลยนะคะ เสียงไก่นะคะทุกคน <laughs> พี่ไก่แกล้งเราอีกแล้วนะคะ ตอนป๊อปยังไม่ถ่ายอ่ะเขาก็ไม่ขันนะคะทุกคนพอถ่ายปุ๊บเขาก็ขัน เขาจะชอบขันเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะคะทุกคนบ่ายสอง ไก่ยังขันอยู่เลย เหมือนเขาแบบขันแกล้งเรานะคะ ค่ะพอเราทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางพักไว้ให้ปูนแดงแห้งสัก ระยะหนึ่งอะค่ะ ประมาณ20 นาทีได้นะคะ เขามีรากอยู่แล้วอะเราก็ไม่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครกลัว ว่าเขาจะไม่รอดเนี่ยอยากจะแช่น้ำยาเร่งรากเนี่ยแนะนำว่าพอเราตัดเสร็จแล้วอะค่ะ ให้เราเอา ไปแช่ก่อนนะคะ พอเราเอาเขาขึ้นจากน้ำยาเร่งรากแล้วก็มาทาปูนแดงด้วยนะคะ แล้วก็วางพักไว้อีกทีนึง แล้วค่อยนำไปปลูกค่ะ นี่นะคะป๊อปจะใช้กระถางขนาดเล็กนะคะ3 นิ้ว เพราะว่าเราจะชำเขาก่อนเนาะ พอเขามีราก เดินดีแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไปปลูกใส่กระถางที่ใหญ่กว่านี้อะค่ะ ดินที่ใช้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับดินร่วนนะคะ แล้วก็ ใบไม้ผุนะคะ ใครจะใช้เป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะทุกคน หรือถ้าใคร อยากจะใช้เป็นพีทมอสก็ได้นะคะ พีทมอสก็ดีเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเอามาเป็นวัสดุสำหรับเพาะเมล็ดหรือว่าวัสดุในการชำกล้าต้นไม้นะคะ ก็จะดีมากๆเลย ทีนี้ป๊อปไม่มีป๊อปก็เลยใช้ ดินผสมกับ กาบมะพร้าวสับนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ พอเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนในการปลูกเลยนะคะ เพราะว่าเราอันนี้ป๊อปพักไว้นะคะ ครบแล้วเนาะ นี่เขามีรากแล้วอะค่ะ เราก็ไม่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ ปลูกลงไปเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็วางพักไว้ก่อนค่ะ โอ้ นี่ทับ จริงๆอ่ะพอต้นเขาเริ่มยาวเนี่ย รากเขาก็จะออกมาตามข้อของลำต้นเลยนะคะทุกคน เราไม่ จะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยอ่ะ พวก เงินไหลมาแล้วก็ออมชมพูแล้วก็พลูอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาต้นเขายาวเนี่ย เขาก็จะมีรากออกมาเลย เราสามารถตัดเอามา ชำได้เลยอะค่ะ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รอดอะค่ะ เขามีรากแล้วยังไงเขาก็รอดแน่นอน เราก็กดดินนะคะ กดดินรอบๆกระถาง ให้แน่นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมนะคะ ค่อยไปเติมทีหลัง นี่ต้นสุดท้ายแล้ว นี่ค่ะ พยายามกดดินรอบๆกระถางให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมดินเพิ่มค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนในการ รดน้ำขั้นตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการรดน้ำแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำลงไป รดไม่ต้องให้แฉะมากก็ได้นะคะทุกคนนี่แค่นิดเดียวพอ นี่เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะมาดูตัวช่วยในการกระตุ้นให้รากออกเร็วขึ้นนะคะ ก็จะมีขวดน้ำนะคะทุกคนขวดน้ำที่เราไม่ใช้แล้วเราตัดเลยค่ะ นี่ ตัดให้ได้เป็นแก้วนะคะไม่ต้องสูงมากเนาะประมาณ แค่กับกระถางเราอะค่ะประมาณนี้นะคะ แต่เราจะต้องเลือกขวดที่มีขนาดพอดีกับกระถางของเรานะคะก็คือจะวางกระถางลงไปได้แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำนะคะใส่น้ำลงไป ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวางกระถางนะคะ ลงไปที่ปากของขวดที่เราตัดนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะวางไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไว้ในร่มนะคะทุกคนเดี๋ยวป๊อบจะทำให้ครบทุกอันเลยนี่ค่ะ นี่ ตั้งไว้แบบนี้นะคะน้ำจากข้างล่างเนี่ยเขาจะระเหยขึ้นไป ที่ก้นของกระถางนะคะแล้วต้นไม้ก็จะได้น้ำนะคะวิธีนี้เราจะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเลยแล้วก็เป็นการเร่งรากด้วยนะคะรากเขาจะมีความแบบว่ากระตุ้นนะคะทำให้รากอะ อยากที่จะมากินน้ำข้างล่างแก้วอะค่ะทุกคนก็คือรากอยากจะออกมาหากินน้ำที่ข้างล่างแก้วอะค่ะป๊อบทดลองวิธีนี้แล้วรากเดินเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปรดน้ำจากข้างบนลงไปแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดน้ำข้างล่างยุบหมดเนี่ยเราก็เติมเราก็เอากระถางออกแบบนี้ค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำข้างบนนะคะ อย่าไปเผลอรดน้ำจากข้างบนลงไปนะคะทุกคนเดี๋ยว เราก็ต้องดูด้วยนะว่าพยายามอย่าให้น้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาโดนกระถางข้างบนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแฉะเกินไป เราก็ต้องให้มีช่องข้างล่างด้วยนะคะเป็นอากาศเนาะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อบจะนำไปวางไว้ในร่มลำไรนะคะทุกคน ค่ะทุกคนป๊อปก็จะวางออมชมพูนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะนี่วางไว้คู่ๆกับ พวกอาโกนิมานะคะ แล้วก็เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เขาอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เป็นแบบว่าแสงแดดลำไรนะคะ ก็จะช่วยทำให้ ออมชมพูของเรานะคะ ฟื้นตัวเร็วแล้วก็รากเดินเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นแม่ที่เราตัดนะคะ ไปวางไว้ในที่ของเขากันค่ะ ตรงที่ที่เราจะวางเนี่ยก็ต้องเป็นที่ที่เป็นแบบว่า ได้รับแสงลำไรด้วยนะคะ ทุกคนออมชมพู
จะเป็น
เขาจะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดลำไรนะคะ ทุกคนเราก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ ก็จะมีถ้วยน้ำนะคะรอน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะเราก็จะวางกระถางเขาไว้นะคะ แล้วเราก็จะไม่รดน้ำจากด้านบนนะคะ เราจะอาศัยเติมน้ำข้างล่างนี่เอาเนาะเนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะถอดยอดใหม่ๆขึ้นมานะคะ ทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ออมชมพูนะคะ มาไว้ปลูกประดับบ้านหลายๆต้นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆนะคะ นู่นค่ะ พี่ไก่เสียงดีของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ